สวัสดีพี่น้องปองไปทุกท่านทุกคนครับ เหมือนกับเก่าว่ามื้อนี้ว่ามีหยังกินแน่เนาะ มาเบิ่งมาเบิ่ง เปิดไว้คักขึ้นแน่แต่ ต้มขมๆตำบักหุ่ง เม็ดกระถิน ผักแก้มผักแหนมบวบบวบงูบวบง่วงเงี้ยวบวบง่วงเงี้ยวพี่น้อง ถั่วพูก็มีเอ้ยเหนียวลงกัน คนนะคักขนาดขนาด แซ่บๆลงกันทุกคน เฮ้ยดึงหัวออกหยอกหยอก อ่ะโรยลงไป เม็ดกระถินเอาโรยลงไปเลย ผักขนาด โรยลงไป คักคักคักมาทุกคนทุกคน แซ่บๆน้ำกันต่อ เอามาเพิ่งมาแย่งกับเขาดีไม่แห้งพี่น้อง ท่านทุกคนครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาพี่น้องมา
ตำบักหุ่งทอดพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องเป็นทางการ คักขนาดทำไม
ว่าแต่บ่มีกับข้าว
อืม
ไปอบไก่กับอบ ปลาไว้อยู่พี่น้อง
ส่งหุ่มผมพี่น้อง
คือสิบ่ทันแล้วล่ะ
สุดยอด
จบปะ
แซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินน้ำพี่น้องมามามา
ตำบักหุ่งแซ่บๆ
ก็มีกระถินลงไป ผักขนาดพี่น้องเอ้ย มาเลยทุกคนมาแล้ว ถึงถึงแม่กลมๆ
แซ่บๆพี่น้อง ถั่วพูอ่อนๆ จุดจาดฟาดตึม คือเป็นไงวะ
แซ่บขนาดพี่น้อง ลิ้นห่อจะดอกไม่ดอกเลยครับ มันมีคำบรรยาย แซ่บหลาย กินลงไป มาตำร้านพี่น้องตำข้าวเหนียวน้ำจีเหลือ
จำได้ปะแซ่บ
ผมว่าเงี้ยวอ่อนๆจะว่า โอ้ยมันจะกินลงมาเมื่อกินครับ นี่ครับ เอาลงลงเลยครับก็ลงก่อน
จุดจัดฟาดตึมสุดๆ
ผักขนาดไปหน่อย ตัวผู้อ่อนๆ มันตำมือ
โอ้ยแม่กระถินพี่น้อง
อืม โอ้ย
คือว่านี่
เอาช้อนมาตักเอาที่หลัง
คือว่านี่ล่ะ
ช้อนนั้นตักเอามันสิได้
อืมบอกเหี่ยวบ้านเอาเนาะ
อืม อย่าบอกมันยังมันดังเนาะ เอาละพี่น้องลำลาพระจากครับสวัสดีครับคอมเมนต์ติชมนะได้ว่าเป็นอะไรครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ มันก็พออยู่แค่ มันนะ กระเป๋าห้องเต็มเลยเอาลำลาพระจากครับ